ใครที่เตรียมตัวจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเนี่ยท่านต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วก็เตรียมเงินเอาไว้พอสมควรนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้ครับเริ่มมีร้านค้าญี่ปุ่นหลายร้านเนี่ยเขาใช้ระบบสองราคาแล้วอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีครับว่าก่อนหน้านี้เงินเยนเนี่ยอ่อนค่าอย่างหนักเลยนะครับไปอยู่แถวแถวหนึ่งร้อยหกสิบเยนต่อดอลลาร์สหรัฐแม้ว่าล่าสุดจะเริ่มแข็งค่าขึ้นมาแล้วก็ตามทีแต่จากเงินเยนที่อ่อนค่าอย่างหนักนี้เองก็เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้าไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นคนไทยก็ไปกันเพียบเหมือนกันครับแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือไปกระทบต่อเรื่องของธรรมชาติแล้วขณะเดียวกันเลยมีการเรียกร้องจนกระทั่งบรรดาผู้ประกอบการธุรกิจร้านค้าร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวบางแห่งในญี่ปุ่นเขาเริ่มใช้ระบบสองราคาหรือการลดราคาเพื่อการจูงใจนักท่องเที่ยวในประเทศแล้วก็ไปบวกราคาที่สูงขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนื่องจากที่ผ่านมาจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาญี่ปุ่นเพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ครับโดยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติหลั่งไหลมาญี่ปุ่นมากถึง สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น คนเฉพาะช่วงครึ่งแรกของปีนี้นะครับ แล้วส่วนหนึ่งก็มาจากการอ่อนค่าของเงินเยนเมื่อเทียบกับสกุลต่างๆอย่างที่บอก โดยการเปิดตัวระบบสองราคาสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ต้องจ่ายแพงกว่านักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเองทำให้เกิดความกังวลในประเทศเกี่ยวกับกลยุทธ์ของรัฐบาลญี่ปุ่นในการส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวซึ่งรัฐบาลเขามีเป้าหมายที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ได้ หกสิบ ล้านคนต่อปีภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้านหัวหน้าองค์การการท่องเที่ยวฮอกไกโดเรียกร้องให้ธุรกิจต่างๆในจังหวัดทางตอนเหนือสุดของญี่ปุ่นซึ่งก็มีชื่อเสียงเรื่องของวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็สกีรีสอร์ทนะครับตั้งราคาที่ต่ำกว่าสำหรับคนในท้องถิ่นโดยระบุว่ากำลังผลักดันให้ทดลองใช้ระบบสองราคาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้เลยครับ หนังสือพิมพ์โยมิอุรินะครับยังรายงานโดยอ้างการเปิดเผยของหัวหน้าผู้ประกอบการโรงแรมแห่งหนึ่งในฮอกไกโดเอาไว้ว่าจำเป็นต้องมีส่วนลดให้กับคนญี่ปุ่นเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะยังไม่ทิ้งรีสอร์ทยอดนิยมอย่างนิเซโกะที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติแห่กันมาเป็นจำนวนมาก ด้านนายกเทศมนตรีเมืองฮิเมจิอยู่ทางตะวันตกของประเทศก็บอกนะครับว่าจะเพิ่มค่าธรรมเนียมการเข้าชมปราสาทฮิเมจิขึ้นอีกสี่เท่าสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเมื่อเข้าชมป้อมปราการซามูไรสมัยศตวรรษที่สิบเจ็ดซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโกเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยค่าเข้าชมคิดในอัตราสำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่ หนึ่งพัน เยนหรือประมาณ หกจุดสี่ ดอลลาร์สหรัฐแต่ต่อไปจะอยู่ที่ สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐสำหรับชาวต่างชาติและ ห้า ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นสำหรับชาวญี่ปุ่น ทางด้านนายกเทศมนตรีเมืองฮิเมจิบอกต่อครับ อาจเกิดความเสียหายกับตัวปราสาทถ้ามีคนมาเยี่ยมชมมากเกินไป โดยในปีที่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชม หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น คน แล้วในจำนวนนี้เป็นชาวต่างชาติ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน คนครับ ที่ผ่านมาร้านอาหารทะเลทามาเทบาโกะในกรุงโตเกียว ก็ได้เริ่มใช้ระบบสองราคาแล้วตั้งแต่เดือนเมษายน โดยเพิ่มราคาบุฟเฟ่สำหรับชาวต่างชาติเป็น เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เยน ส่วนราคาสำหรับชาวญี่ปุ่นอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เยน เจ้าของร้านบอกว่าเราไม่สามารถตั้งราคาเมนูเดียวกันให้เท่ากันได้สำหรับคนท้องถิ่นที่พูดภาษาญี่ปุ่น กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษในด้านภาษาอังกฤษนะครับอ่ะใครไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รวมไปถึงมุมมองที่ท่านมีต่อระบบสองราคาที่ญี่ปุ่นเตรียมจะใช้ หรือแม้กระทั่งกลับมามองที่เมืองไทย มองว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้แบบเดียวกันหรือเปล่า กับระบบสองราคาที่ว่านี้ น่าสนใจทีเดียวนะครับ กับระบบสองราคาครับ